แม่ติ๋มหอมหอมอันนี้แกงอะไรคุณแม่
แกงเขียวหวานปลาดุกค่ะ
CHANAVEE อยู่ที่ตลาดสดต้นไทรบางยออยู่ที่ร้านแม่ติ๋มต้นไทรบางยอนั่นเองโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะครับ ก่อนเข้ารายการแม่ติ๋มร้านแม่ติ๋มเราเปิดปิดกี่โมงขอข้อมูลหน่อยครับผม
เอ่อเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะแล้วก็ปิดประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
ครับ อ๋อก็เลิกงานก็มาอุดหนุนกันได้
ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่ร้านเราเนี่ยนะครับมีเบอร์มือถือไหมเผื่อคนจะโทรมาสอบถามรายละเอียดคุณแม่ขอเบอร์มือถือหน่อยครับ
ค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด สี่ สาม สอง สาม
ยังไม่มีสั่งผ่านแอปอยากอร่อยต้องมาเองส่วนวันหยุดก็ไม่หยุดหรอกนอกจากไปทำธุระจริงๆนะครับนะคุณแม่
ค่ะ
ไปเรื่อยๆเลยที่ร้านเราอ่ะมีอะไรขายบ้างไปทีละอย่างแต่สารพัดเมนูอ่ะบอกแบบนี้ก่อน
เอ่อ
มีอะไรบ้างครับ
ที่ร้านนะคะจะมีผัดไทยกุ้งสด
อ๋อ
นะคะหอยทอด แล้วก็ขนมจีนน้ำยากะทิน้ำยาป่าแล้วก็มีใส่ขาไก่กับลูกชิ้นปลาปลาทะเลนะคะ
อืม อืม อืมหืม อืมหืม
แล้วก็มีส้มตำด้วย
จัดให้
ค่ะส้มตำนี่ก็มีเอ่อมีตำวุ้นเส้นทะเล
อืม
แล้วก็ตำปูตำปลาร้า
อืมหืม
นะคะ แล้วก็มีแกงตอนเย็นจะมีแกงถุงนะคะ แกงต่างๆ
อ๋อ
แต่ละวันจะไม่ซ้ำกัน
วนเวียนกันไป
ถูกค่ะ
พูดง่ายๆมาร้านแม่ติ๋มครบทุกเมนู
ใช่ค่ะ
อยู่ติดกับร้านแม่หนูตรงนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่ารับประทานมากเดี๋ยวท่านมาดูนะ นี่ฝาปิดมิดชิดนะครับกันแมลงกันฝุ่น โอ้โหเลิศผักอยู่ด้านหน้านั่นเอง แม่ติ๋มครับ ฝากร้านแม่ติ๋มต้นไทรบางยอเชิญชวนให้คนมาอุดหนุนที่ร้านเราหน่อยครับผม
เชิญชวนผู้ที่สนใจผู้ผู้ซื้อนะคะ มาทดลองชิมอาหารที่ร้านแม่ติ๋มนะคะ ตัวนี้ทุกทุกอย่างเลยค่ะมีเป็นเป็นคุณเป็นอาหารที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็สะอาด ราคาย่อมเยาวค่ะไม่แพงนะคะ
ราคาเรามีบอกชัดเจนเรามีสแกนได้ไหมครับ
มีค่ะมีสแกนค่ะ
ใครมีเงินสดใช้เงินสดหรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking เราก็จัดให้อีกเช่นกัน
ค่ะ
ร้านที่นี่ราคาประหยัดเข้ามา save เงินได้อีกแน่นอน
ใช่ค่ะ
แม่แม่ติ๋มยังไงผมขอให้กิจการแม่ติ๋มเฮงปังๆนะครับผม
สาธุคุณค่ะ
ตลาดสดต้นไทรบางยอของเรานะครับมีที่จอดรถมากมายมหาศาลจุดให้นั่งรับประทานก็มีอีกเพียบร้านค้าของซื้อของขายก็มากมายและนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านในดวงใจก็คือร้านแม่ติ๋มต้นไทรบางยอนั่นเองขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปต่อยอดนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปวันนี้ผมกับแม่ติ๋มจบอยู่ที่ร้านแม่ติ๋มต้นไทรบางยอที่ตลาดสดต้นไทรบางยอนั่นเองนะครับ มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอร้านค้าดีๆสะอาดสะอาดราคาย่อมเยาแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ ขอขอบพระคุณสี่พันกรุ๊ปการบัญชี เอส เค Air and Service ตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึงยี่สิบห้า เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ เจ้านางนวดแผนไทย หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม ย่าจันโถกวน สุขคิริคาเฟ่ แม่แก้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบนขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง บ้านโรงไม้คาเนฟรอน ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง เจ้าเหลียวลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง และคอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่